สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าความจริงแล้วช่องนี้เนี่ยนะคะจะลดเรื่องการดูดวงประจำเดือนไปแล้วเนี่ยนะคะ เนื่องจากมีหมอดูหลายท่านหลายช่องเลยที่เขาดูประจำเดือนเนี่ยนะคะ ซึ่งอาจจะให้ความละเอียดหรือความ ปลีกย่อยเยอะแยะนะคะ ก็เลยว่าจะลดในการทำนายลงนะคะ แต่ว่าก็ยัง เห็นว่าเดือนนี้ยังพอมีเวลาอยู่นะคะ ก็จะมาพูดเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นข้อควรเตือน แล้วก็เป็นการทำนายแบบ แต่ละราศีรวบยอดไปเลยนะคะ ว่าราศีนั้นควรระวังยังไง จะมีเหตุการณ์อะไรแบบอย่างรวดเร็วคงจะไม่ได้ปลีกย่อยเยอะแยะอะไรนะคะ ก็ลองมาฟังกันดูเลยนะคะ สำหรับเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่าดาวเนี่ยยังมีความคงที่อยู่ก็คือมีดาวราหูนะคะ ที่ยังคงสถิตอยู่ที่ราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ที่ เป็นดาวเด่นๆ ที่ วงการโหรหรือหมอดูทั้งหลายเนี่ยก็จะเอามาดูนะคะ ดาวเสาร์ก็อยู่ในราศีธนูเล็งราหูอยู่ นะคะ แล้วก็มีดาวมฤตยูอยู่ที่เดิมราศีเมษเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสอยู่ราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ส่วนดาวอาทิตย์ดาวอังคารเนี่ยก็อยู่ราศีกันนะคะ ดาวศุกร์ได้ย้ายนะคะ จากราศีกันเป็นราศีตุลในกลางเดือน แล้วเป็นราศีพิจิกในปลายเดือนนะคะ ส่วนดาวเกตเนี่ยนะคะก็อยู่ในราศีสิงห์แล้วก็ย้ายปลายเดือน ขึ้นมาเป็นราศีกรกฎนะคะ อันนี้ก็เป็นการดูดวงดาวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะวิเคราะห์ดวงแต่ละราศี อ่า ก็เราก็เหมือนที่เราทราบนะคะ เราก็จะพูดแบบโดยรวมเลย เอาราศีเมษก่อน ราศีเมษเนี่ยทำนายเลยนะคะ เราจะไม่ได้ชี้ว่าดาวนั้นอยู่นี่อยู่นี่แล้วเป็นยังไงแล้วนะคะ ราศีเมษเนี่ยเขาบอกว่าดวงในช่วงเดือนนี้ จะเป็นคนที่ ช่วงที่แฮปปี้มีความสุขนะคะ มีมิตรสหายเข้ามาเนี่ยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาติดต่อพูดคุยหรือว่า จะได้พบเจอนะคะ คนรู้จักทั้งคนรู้จักคนใหม่ก็ได้ หรือว่ามิตรเก่าก็ได้นะคะ ก็จะทำให้เราชีวิตเราก็มีความสุขมีอะไรเข้ามาใหม่ๆบ้างไม่จำเจนะคะ แล้วก็เรื่องการเงินเนี่ยโดยรวมก็จะดีนะคะ โดยรวมก็จะดีแต่ ให้ ระวังช่วงปลายเดือน เพราะอาจจะมีการใช้จ่ายเงินมากขึ้น ชีวิตเหมือนดดูดีอะนะคะ เหมือนโอเคทุกอย่าง แต่จะมีความกังวลนะคะ หรือว่ามีความเป็นห่วง ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวนะคะ บ้างนะคะก็จะมีความ เป็นห่วงท่านนะคะหรือคนในครอบครัว อาจจะมีการเจ็บป่วยหรืออะไรเงี้ยต้องลองดูนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะแล้วก็ ช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยจะสมองค่อนข้างจะปลอดโปร่งละจะดีขึ้นละ คิดอะไรก็เริ่มดีขึ้นนะคะเหมือนโอเคขึ้น อ่าแล้วก็ อะไรที่ตัดสินใจไม่ได้เนี่ยนะคะมันก็จะเริ่มคลี่คลายลงนะคะก็จะเริ่มคิดได้คิดออกบ้างแล้วว่าเอ๊ะเราควรจะไปทางไหนหรือจะยังไงอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าก็เริ่มดีขึ้นในช่วงปลายปลายเดือนนะคะอันนี้สำหรับคน ราศีเมษนะคะต่อไปเลยนะคะ คนราศีพฤษเนี่ยนะคะคนราศีพฤษนี้เขาบอกว่า จะเป็นคนที่ อ่าเป็นช่วงที่จิตใจไม่นิ่งในคิดแต่ว่าเออเราจะต้องทำอะไรปรับเปลี่ยนปรับปรุงอะไรชีวิตเราให้ดีขึ้นเลยทำให้จะต้องมีรายจ่ายนะคะมีความคิดที่จะใช้จ่ายเงินอยู่หลายรายการเลยคือจะมีรายจ่ายเขาเขาว่าอย่างนั้นเนี่ยนะคะแล้ว บางคนเนี่ยก็จะใช้จ่ายในการลงทุนได้ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีการเสี่ยงที่จะทำธุรกิจ นะคะแต่ให้ระวังอาจจะไม่ได้เป็นไปดังที่เราตั้งใจไว้นะคะข้อนี้ต้องระวัง ส่วน ความสัมพันธ์ในบ้านเนี่ยนะคะก็อาจจะดูยุ่งๆกันหน่อยยุ่งๆในแง่ไหน คือแต่ละคนเนี่ย ก็ จะ วุ่นวายเกี่ยวกับตัวเองนะคะจะยุ่งเกี่ยวกับ เรื่องของตัวเองจะไม่ค่อยมีเวลาอะไรที่ ไปเหมือนกับใช้เวลาในครอบครัวแบบจริงๆจังๆแต่ละคนก็ทำการทำงานของตัวเองนะคะ บุตรบริวารอาจจะสร้างปัญหาให้เรา คิดต้องตัดสินใจช่วยเขาคิดช่วยเขาตัดสินใจหรืออาจจะสร้างปัญหาให้เราแก้ไขได้ด้วย และเราอาจจะได้ต้องช่วยเหลือเขาอะนะคะ เรื่องแฟนเรื่องคู่ครอง ความสัมพันธ์จะนิ่งๆนะคะความสัมพันธ์จะนิ่งๆเฉยๆ แล้วก็แต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยนะคะจะดี คู่ครองคนรักเนี่ยดีก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยดูแล น่าเชื่อถือหน่อยนะคะแล้วก็ จะเป็นคนที่อาจจะมาจากต่างถิ่นนะคะคงไม่ได้อยู่ถิ่นเดียวกับเราไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกับเราอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นคนที่มีอายุมากหน่อยอะไรเงี้ยก็จะดีหน่อยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีพฤษเนี่ยก็จะเจอรูปแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นดวงเดือนตุลาคมนะคะต่อไปนะคะราศีเมถุน ราศีเมถุนนี่จะเห็นว่ามีดาวราหูเนี่ยนะคะกุมอยู่ เพราะฉะนั้น เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะได้รับการปรับเปลี่ยนยกย้ายอะไรมาเยอะแล้วนะคะ หรือบางท่านเนี่ยยังยกย้ายไม่หมดไม่สิ้นก็คือยังจะต้องปรับเปลี่ยนกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้เสร็จ สมบูรณ์นะคะที่จะ จบเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็แต่บางคนเนี่ยก็นิ่งละ เริ่มหยุดละ เปลี่ยนไม่เยอะอันนี้นะคะ แล้วก็มี การที่ราหูเนี่ยนะคะ เข้ามากลุ่มแล้วก็ มี ดาวดาวเสาร์เล็งเนี่ยนะคะ มันก็เป็นดาวคู่มิตรเนี่ยนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยจะทำให้เกิดข้อดีในแง่ที่ ว่าเราอาจจะ มี เพื่อนหรือว่ามิตรสหายนะคะ หรือ มีใครที่เข้ามาชี้แนะช่องทาง ให้เราเกิดรายได้เพิ่มนะคะ ช่องทางทำให้เรามีงานมีเงินมากขึ้นนะอันนี้แต่ให้ดูดีๆนะคะ ให้ดูดีๆ แต่คุณมีโอกาสนะคะที่จะมี แล้วในด้านการ ความสัมพันธ์ความรักเกี่ยวกับคู่ครองเนี่ย มีการขัดแย้งกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นดาวคู่มิตรเล็งนะคะ แต่ในความที่เป็นคู่มิตรเนี่ยดาวเสาร์นี่ก็ยังแรงอยู่นะคะ ก็จะมีการขัดแย้ง การมีปัญหาบางทีเนี่ยปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะ ก็คือพูดไม่เข้าหูกันเนี่ยมันจะเยอะนะคะ ก็จะเยอะทำให้เกิด การงอนการประชดประชันเนี่ยให้ระวังตรงนี้นะคะ พยายามปล่อยวางปล่อยวางนะคะ ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปคิดมากอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนเรื่องการงานการเงินเนี่ยนะคะ ปัญหายังคงมี รอแก้ไขอยู่ ช่วงนี้เก็บเงินยากนะคะ ช่วงนี้เก็บเงินยาก อันนี้ก็เป็น คนราศีเมถุนนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนี่ คนราศีกรกฎนะคนราศีกรกฎเขาบอกว่าเดือนนี้เหตุการณ์จะทรงๆ ไม่ว่าจะเรื่องการงานความรัก ดูเหมือนโอเค นะคะ ทุกอย่างไม่ค่อยอะไรมากนะคะ เรื่องช่องทางการลงทุนการหาเงินเนี่ยนะคะ ก็มีเข้ามาให้คุณเลือกให้คุณตัดสินใจ อยู่นะคะ คุณก็ให้คิดพิจารณาดีๆ ก็มีโอกาสได้ดีอยู่ อ่า และคุณก็ยังมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินเยอะอยู่นะคะ แล้วเป็นคนที่ มีเซนส์มีลางสังหรณ์ได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ก็จะดียิ่งโดยเฉพาะปลายเดือนเนี่ย จะมีลางสังหรณ์มีเซนส์ได้ดี มีความฝันอะไรแปลกๆเนี่ยก็ให้เชื่อมั่นในตัวเอง ให้เชื่อตัวเอง แล้วเราก็จะระมัดระวังในการใช้ชีวิตได้ดีนะคะ ในการรับข่าวสารเหมือนกัน อย่าเป็นคนหูเบาเชื่อคนง่าย ไม่เอานะคะ พยายามดูสิ่งแวดล้อมด้วย ดูการกระทำหลายๆอย่าง ไม่ใช่ใครมาพูดอะไรเชื่อแล้วนะคะ แล้วก็ทำอะไร ตามความคิดของคนอื่นที่มายุยงก็ไม่ได้ ต้องระวังนะคะ อาจจะมีความผิดพลาดได้ แล้ว สิ่งที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการขัดแย้ง นะคะในในหมู่มิตรมิตรสหายหรือในเพื่อนฝูง หรือในพี่น้องก็ได้นะคะอันนี้ต้องระวังคนราศีกรกฎนะคะจะมีดวงอย่างเงี้ยให้ให้ดูดีๆให้ระวังนะคะ อ่าก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จบลงนะคะเอาเอาสี่ราศีก่อนนะคะที่แบบโดยรวมๆตอนแรกก็กะว่าจะเอาทีเดียวเลยก็กลัวหลายท่านจะหา หาราศีตัวเองไม่เจอนะคะก็เอาตั้งแต่เมษถึงกรกฎก่อนนะคะเดี๋ยวฟังวิดีโอชุดที่สองต่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ